ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ว่างอีกแล้วนะครับ อยู่กับผม TEENOY ร้อยประโยชน์ครับ นี่ครับไม่ได้มาโฆษณานะครับ ผมจะพามาทำไวน์น้ำผลไม้แบบง่ายๆเลยครับผม คือท่านใดที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว ดูคลิปนี้จบทำกินเองที่บ้านได้แน่นอนครับ ไปชมกันเลยครับ ผมจะใช้น้ำผลไม้แค่ 200 มิลลิลิตรนะครับ ใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ น้ำเปล่าเกือบ 2 ลิตรเนาะ แต่ไม่ถึง 2 ลิตรนะครับ นี่ครับ ก็ให้ใช้น้ำสะอาดนั่นแหละครับ น้ำที่เราดื่มนะครับ ใส่เข้าไปเลย ได้ปริมาณน้ำที่ต้องการก็นำมาเทใส่ในหม้อครับ เพื่อที่จะ ต้มนะครับ โอเค รอให้น้ำเดือดสักพักนะครับ ความเป็นจริงถ้าเราจะทำไวน์สูตรที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับ เรามีแค่น้ำตาลก็ทำได้แล้วนะครับ มีแค่น้ำตาล กับยีสต์ ก็สามารถทำไวน์ได้แล้วครับ เพราะว่ายีสต์จะเป็นตัวเปลี่ยนให้น้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนผลไม้นั้นมีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยตามใจชอบนะครับ แล้วก็นี่ครับยีสต์ที่ผมใช้ก็จะเป็นยีสต์สำเร็จที่เขาไว้ทำขนมปังนะครับ จะเป็นยีสต์จืดหรือว่ายีสต์หวานก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ผมก็จะใช้ขวดที่ผมตวงน้ำไว้เมื่อกี้นี้นะครับ บรรจุไวน์ของเรานั่นเอง ใครมีขวดแก้วหรือว่าขวดโหลแบบสวยๆก็ ใส่ได้ตามใจชอบครับผม แต่ว่าผมขวดนี้ผมได้ตวงน้ำไว้แล้วรวมกับน้ำผลไม้แล้วก็น้ำที่มันระเหยออกไปก็น่าจะ ปริมาณก็น่าจะพอดีขวดนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นร้อนกว่าน้ำอีกครับผม จริงๆมีแค่น้ำร้อนกับน้ำตาล คือเราต้มน้ำตาลให้เป็นน้ำหวานแล้วก็ ใส่ยีสต์เข้าไปก็ทำเป็นไวน์ได้นะครับ แต่ผลไม้ใครชอบแบบไหนก็ใส่เลือกเข้าไปได้ครับ แต่ผมเลือกไม่ถูกครับ ก็เลยล่อผลไม้รวมซะเลยนะครับ เนี่ยมีทั้งน้ำองุ่นขาวน้ำแอปเปิ้ลน้ำแครอท เอ้ยไม่ใช่น้ำอะไรวะน้ำแครอทส้ม น้ำสับปะรด โอ้เยอะ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดครับผมเนี่ยล่อมาเกือบ20 ชนิดเลยครับ โอเค สีสันเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ สีสันมาแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะครับโหแล้ว โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่น้ำตาลแป๊บนึงนะครับเพราะว่าอีกมือนึงถือกล้องอยู่ไม่สะดวกเท่าไหร่ครับ ก็ผมก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับอย่าให้หวานจนเกินไปนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มันจะไม่ได้รสชาติไวน์ที่เราต้องการนะครับมันจะออก หวานเกินไปก็ไม่อร่อยครับผม อย่าให้หวานเลี่ยนอย่าให้หวานเหมือนขนมหวานให้หวานประมาณน้ำผลไม้นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนอย่าให้น้ำตาลไหม้ครับ ก็โอเคครับความหวานของผมก็ พอดีแล้วนะครับปิดไฟเลย โอเคปิดไฟแล้วหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เย็นครับผม จะนำไปลอยน้ำก็ได้หรือนำไปแช่ในน้ำแข็งก็ได้แต่ไม่ต้องแช่ให้เย็นเจี๊ยบนะครับทิ้งไว้ให้ได้อุณหภูมิปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการปลุกเสกยีสต์นะครับ ไม่ใช่ครับปลุกยีสต์เฉยๆนะครับก็ให้เราใส่น้ำอุ่นเหมือนเดิมครับใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่นประมาณไหนก็คือให้ หยดใส่หลังมือแล้วไม่ร้อนนะครับเหมือนที่ชงนมให้เด็กนะครับก็ยีสต์นะครับใส่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับนี่ครับไม่ต้องให้เป๊ะมากก็ได้ครับขออย่าให้ชุ่ยก็พอนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยจากนั้นก็ตีให้แตกนะครับ พอเราตียีสต์ละเอียดแล้วก็ รอให้ยีสต์ตื่นครับผม ระหว่างที่รอยีสต์ตื่นนะครับก็ น้ำผลไม้ของเราก็เย็นพอดีก็นำมาใส่ขวดได้เลยนะครับ ผมพาไปลอยน้ำมันก็เลยเย็นเร็วครับ เห็นไหมครับ ปริมาณที่ผม ตั้งไว้พอดีเป๊ะเลย โอเคครับแล้วก็ใส่ยีสต์ที่เราทำไว้นะครับลงไป เห็นไหมครับ ยีสต์ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ใช้เป็นผ้าขาวอุดไว้นะครับ อากาศข้างในออกอากาศข้างนอกอย่าให้เข้านะครับ ถ้าปิดฝาก็อย่าให้แน่นไม่งั้นระเบิดนะครับ โอเค เสร็จ โอเค หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็ให้เก็บไว้ในที่แห้งอุณหภูมิปกติ อย่าให้โดนแสงแดดนะครับ ให้ทิ้งไว้ประมาณ 2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อย ถ้าอยากได้รสชาติที่ดีก็ 3-4 สัปดาห์นะครับ หลังจากนี้ 1 เดือนผมก็จะมาอัปเดตรสชาติสีสันแล้วก็วิธีการกรองให้ทุกคนได้ดูครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สั้นไปยาวไปก็ตำหนิติผมได้นะครับ ส่วนใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ